นำขบวนโดยพี่ดาวครับ แก๊งหัวหน้าเด็กน้อย ไปครับ
ค่ะ
โอ้
73 ดวงครอบครัวไหนจะเป็นเจ้าภาพนะคะ
ตะกี้เป็นเด็กหน่อยย่างตามหัวหน้าตอนนี้เป็นหัวหน้าเด็กหน่อยแล้ว
ก็มา
เป็นหัวหน้าเด็กน้อยแล้วตอนนี้
แจ้งกับ
ไปครับตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวน เดินขบวนแห่มานะครับ
กระโจมนะคะกระโจมคือบูชานะคะบูชาครูพ่อครูประกรรมนะคะสวยงามมากนะคะ มีหมากแห้งนะคะเป็นวัฒนธรรมของการบูชาครูพ่อครูประกรรมนะคะ
แสงจันทร์แล้วทุกคน
ให้ทุกท่านถือเครื่องบูชาบนหลังช้างนะคะ
ปลดเครื่องพัฒนา ปลดรองเท้าแล้วเตรียมแลนแล้ว
บูชาแล้วก็เอาเข้าไปกราบไหว้นะคะ
พ่อควานบอกว่าถอด
ที่ศาลพ่อครูประกรรมนะคะ
เตรียม ถอดรองเท้าแล้วเตรียมแล้ว
นี่นะครับ
กระโจมนะคะกระโจมนะคะแล้วก็ขันบักเบนสดนะคะขันบักเบนสด
ไปไปไป
แล้วก็จะมีเทียนวัฒน อายุวัฒนมงคลนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะจำนวนจำกัดคือเป็นเจ้าภาพเทียนจุด อายุวัฒนมงคลหลวงพ่อนะคะ มีเพียง73ดวงนะคะ
ไปครับ
ค่ะ
โอ้
73 ดวงครอบครัวไหนจะเป็นเจ้าภาพนะคะ
ตะกี้เป็นเด็กหน่อยย่างตามหัวหน้าตอนนี้เป็นหัวหน้าเด็กหน่อยแล้ว
ก็มา
เป็นหัวหน้าเด็กน้อยแล้วตอนนี้
แจ้งกับคณะของ
ไปครับไปครับ
อบต. คนสวยของเรานะเจ้าค่ะ
ขบวนนักวิ่งของเราเหลือจันเจ้าอีกคนหนึ่ง
นักวิ่งเลยฉันเจ้า อย่าเมาอย่าเมาเพิ่มอย่ามา อย่า เหลือฉันเจ้า
ขบวน ลัดก่อนเฮาลัดธงไปก่อน โอ้โห นี่นะครับดูขบวนครับ ต่อแถวกันไป สวยงามมากนะครับน่ารัก ต่อแถวกันไปน่ารักมากครับแล้วก็เพื่อนๆก็ไปรออยู่ข้างหน้าเยอะแล้วนะครับ
ช้างลงทะเบียนตรงนี้
ไปดูข้างหน้าไม่ทัน
รถหมายเลขทะเบียนบร
ไม่ทันไม่ทันโอ้
7845
อ้วนขายาวแล้วเนาะ
รถอีซูซุหมายเลขทะเบียนบร7845สุรินทร์ขอความกรุณาขยับรถของท่านด้วยนะเพราะว่าตรงนั้นเป็นจุดต่อการกุศลขอบคุณครับ
เดินเร็วเว้ย อ้วน
ไม้สวรรค์เสียบได้เลย นะกอดใบแบงค์แต่งใบบุญ
ใส่ไม้สวรรค์ด้วยนะคะทุกท่าน นะคะ อยู่ที่
รถเดอร์ครับรถเดอร์
ทางสวยๆนะคะ
นำขบวนโดยพี่ดาวครับแก๊งหัวหน้าเด็กน้อย
ใครชอบอันไหนนะคะที่ถึงร่วมขบวนแห่นะคะ บูชานะคะ
เฮ้ยเป็นไงครับหันมาข้างน้องดาว
อย่า มาแต่เช้าอยู่ย่างกับเกือบชั่วโมงนึงแล้วจากบ้านมา
ใช้ได้ไหมหลังจากนั้นก็สอดไปในแผ่นใบบุญ
นี่นะครับ นี่ได้หลายคลิปแถบนี้
แล้วก็เอาไปปักไว้ ที่
เพิ่นว่าจังซั่นแหละ
ช้างเอราวัณและก็กองอำนวยการ
มา
แต่ทั้งนี้นะยังไม่ได้ มีสัญญา
อ้วนเดินช้าๆอ้วน
ที่รถไปนั่งช้าง
แต่ก่อนได้เดินตามดากพี่ๆนะครับตามตูดพี่ๆ ตอนนี้พาน้องๆเดินแล้วนะครับ ต่อไปโค้ชเชือกสุดท้ายเป็นจันเจ้านะ
เป็นไวโปรโค
<laughs> รถพี่มาเร็วครับรถหลัง คนคือมาเร็วเหรอวะ
อา
<laughs> ขา ขาพระเอกตกลงอยู่บ้าน
บดไหนไหนไหนตกลงบดดีไหน นางเอกกับตกลงไหนกินก่อนไหน
เชือกแรกแนะนำตัวเชือกแรกขบวนเราน้องดาวนะครับแล้วก็น้องเพชรจ้าแล้วก็น้องแสงจันทร์นะครับแล้วก็น้องนโมนะครับ น้องนโมปิดท้ายให้นะครับ <coughs> ไม่มีไม้กันสั่นไม่รู้กล้องมันจะสั่นไหมนะครับ ถ้าสั่นต้องขออภัยด้วยเด้อรีบนะครับแม่กันสั่นอยู่กับ กันสั่นไม่ได้ชาร์จแบตอันนึงนะครับแล้วก็กันสั่นอีกตัวนึงอยู่กับกล้องไลฟ์สดนะครับ
โอ้ย
ใส่ ลูกเต็มยศพอเครื่องยศครับพ่อครึ่งตัวพอวันนี้ <laughs> ลูกเต็มยศ
เจ็บ
รถก็จะเข้าออกเยอะหน่อยนะครับ
3 ขวบกว่าแล้วมันเนาะ3 ปี 7 เดือนแล้วค่ะน้องนโม3 ปี 7 เดือนแล้วค่ะป้าต้อย
แต่ของอะไรจักปี20 กว่า บอกคุณฝากธนาคารไว้
ว่าไว้ได้พี่ได้เจ้า เป็นบัตรแดง แดง ผมเคยเห็นเจ้าเห็นเจ้าเนาะ
ผมเคยเห็นแล้วผมอยู่ที่กรุงเทพ
นี่นะครับนี่ชื่องานเอาไว้ลงทำหน้าปกคลิปเอา นี่นะครับเป็นชื่องานนะครับ นี่โอ้โหดูเดินผ่านงานแบบเท่ๆครับไปครับไปครับ น้องดาวน้องเพชรจ้า น้องแสงจันทร์แล้วก็น้องละโม ไปครับไปครับ มาแล้วครับถึงขบวนแล้วนะครับ ถึงขบวนแล้วเขาก็จะเริ่มออกเดินกันแล้วครับ
ไม่ได้เพราะว่า
<laughs> นี่ขบวนนะครับ ช้างก็จะไปอยู่หลังๆนู่นนะครับ วันนี้น้องช้างก็ยืนรอเนี่ยโหเต็มเลย ยืนรอเต็มเลยนะครับน้องช้าง ห่วย ตีมชุดคือมาแปลกกระโมเลยเขาแดงเบิดน้องดาวมาฝากผู้เดียว <laughs> กับข้างหลังอีกเจ้าหนึ่ง พี่น้องพี่น้อง สวัสดีครับ ควานสีดอบุญชูทำไมไม่เอาสีดอมา
มาร้อง
นี่ <laughs> พี่น้องยกล้อโชว์หน่อย นี่มาดดีเนาะหอดใส่หอดแว่นเล่แบนน่ะ เออ
ลุงเยวอน ตัดดอกกี่เลย